สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ วันนี้มาพบกับครูมุกนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเรื่องนิราศภูเขาทองค่ะ ผู้แต่งก็คือสุนทรภู่นะคะ เป็นบุคคลที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาดูรูปก่อน นี่คือเจดีย์ภูเขาทองนะคะ ชื่อว่าภูเขาทองแต่ว่าเป็นสีขาวนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อ่า อันนี้ไม่ใช่แล้ว อ่า ต่อไปนะคะ มันจะมีอีกภูเขาทองหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นที่กรุงเทพนะ ก็จะมีสีทองนะคะ เขาจะมีงานประจำปีในทุกๆปีนะคะ เนี่ยก็มีคนขึ้นไปรับชมได้นะคะ ไปชมวิวได้นะ แต่ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา เราจะเรียนเกี่ยวกับอันนี้นะคะ วัดภูเขาทอง ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษว่า นิราศภูเขาทองค่ะ นิราศภูเขาทอง ผู้แต่งก็คือสุนทรภู่นะคะ แต่งขึ้นหลังจากที่รัชกาลที่สองได้สวรรคตนะคะ รัชกาลที่สองมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่สองแน่นอนว่า พระองค์เนี่ยทรงโปรดเกี่ยวกับพวกวรรณคดี วรรณกรรมอยู่แล้วนะคะ รัชกาลที่สอง ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็จะอุปถัมภ์ค้ำชูให้กับสุนทรภู่ เออ นะคะ ถือว่าแบบก็ทำงานดีอ่ะ เออ แต่งเรื่องดี อ่ะ ก็เอายศถาบรรดาศักดิ์ไป เอาทรัพย์สินเงินทองไปนะคะ แต่ค่ะ แต่เมื่อรัชกาลที่สองได้สวรรคตลง อ้าว ยังไงคะ สุนทรภู่ก็ตกอับสิคะ ไม่มีคนคอยช่วยหนุนแล้วอ่ะ เออ ก็อยู่ในช่วงที่เคราะห์ร้ายนะคะ ตกอับของสุนทรภู่นะคะ อ่ะ กลับมาที่ภูเขาทองของเราค่ะ ภูเขาทองนี้นะคะ เป็นตอนที่สุนทรภู่เนี่ยกับลูกศิษย์สองคนนะคะ เดินทางไปเพื่อนมัสการวัดภูเขาทอง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางทางไหนเอ่ย ทางเรือค่ะ ทางเรือนะคะ ตามเส้นทางนี้ค่ะ อันนี้เปิด Google Map ให้ดูเลยนะคะ ค่ะ เส้นทางนะคะ จากที่วัดราชบูรณะ เนี่ยกรุง กรุงเทพมหานคร ไปเรื่อยๆนะคะ เขาไปทางเส้นแม่น้ำนะ เขาไม่ได้ไปทางเส้นรถยนต์นะ สมัยก่อนยังไม่มีรถยนต์ไป อ่ะ ดูซิผ่านจังหวัดอะไรบ้าง ผ่านนนทบุรีค่ะ นี่เป็นทางนนทบุรีนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถึงเกาะเกร็ดด้วย มีเกาะเกร็ดนะคะ เข้าสู่จังหวัดปทุมธานี อ่า ไม่ ไม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ ลูกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ฟึด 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 เข้าบางปะอินค่ะ เข้าบางปะอิน เจอวัดชัยวัฒนารามนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่วัดภูเขาทอง อ่า วันนี้ไม่เคยไปเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูซิว่าวัดภูเขาทองเป็นยังไง โอ้โห เนี่ยเรามาอยู่ตรงที่วัดภูเขาทองของจริงแล้วนะคะ เขาบอกว่าวัดภูเขาทองเนี่ย รอบนอกเนี่ยเป็นลานกว้างค่ะ นี่ลานกว้างนะคะ มีลานวัดต่างๆมากมาย นี่ข้างๆ แล้วก็รอบนอกนะคะ จะเป็นแม่น้ำค่ะ จะมีแม่น้ำล้อมรอบวัด ซึ่งจะตรงกับศัพท์ที่เขาเรียกว่าเล่นนาวา นาวาก็คือพวกเรือนะคะ เล่นเรือกัน คนสมัยก่อนจะนิยมเล่นเรือกันนะคะ อ่ะ ต่อไป รัชกาลที่สองเรียบร้อย พี่ต้องให้หนูเซ็นปะคะ ไม่เซ็นเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่นี่สิ หน้าสิบเอ็ด หน้าสิบเอ็ดเนี่ยที่คุณครูบอกบรรทัดที่สี่นะคะ เขาบอกว่าภูเขาทองเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า องค์เจดีย์ย่อมุมค่ะ บริเวณโดยรอบงดงาม มีวิหารลานวัด และมีน้ำใสล้อมรอบนะคะ เหมาะเป็นสถานที่สำหรับเล่นนาวา ความงามของเจดีย์และทิวทัศน์เนี่ยเป็นทิวทัศน์ที่น่าชมนะคะ เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้ผู้คนเนี่ยไปนมัสการแล้วก็เที่ยวชมสถานที่แห่งนี้นะคะ อ่า ต่อไปเราจะมาลงที่นี่วรรณคดีประเภทนิราศกันบ้างนะคะ วรรณคดีประเภทนิราศเนี่ยเป็นบทประพันธ์ที่แต่งเพื่อรำพันถึงการจากหรือการพลัดพรากจากผู้เป็นที่รักนะคะ โดยมากมักมีการเดินทาง ถ้ามีการเดินทางนั่นแหละคือนิราศนะคะ อย่างเช่นอ่ะสมมติบ้านหนูอยู่ไหนอะตลาดหนองฉางอ่าหนูอาจจะแต่งนิราศหนองฉางก็ได้นะคะ เช่นแบบเมื่อเราผ่านตลาดเทศบาลอ่าแวะเซเว่นทอปออ่าอาจจะคิดถึงคนรักเก่า เธอเคยซื้อสเลอร์ปี้มาให้เราชิมอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนหนองฉางวิทยาเออถึงจุดหมายก็ได้นะคะอ่านอกจากนิราศภูเขาทองเนี่ยมันจะมีนิราศอื่นอีกนะคะ เช่นนิราศหริภุญชัยค่ะ นิราศนรินทร์นะคะ ที่แต่งเป็นกลก็มีค่ะ เป็นนิราศเมืองแกลงนะคะ เมืองแกลงนะคะ ไม่ใช่แกลงนะคะ ซึ่งกลนิราศนะคะ เขาจะนิยมเริ่มด้วยบทแรกค่ะ เริ่มด้วยวรรครับ เอ๊ะวรรครับเป็นไงวะ อ่ะ มาค่ะ มาที่จอเหมือนเดิมนะ นี่วรรครับอยู่ตรงนี้นะคะ แน่ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย กลอนนิราศเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยวรรครับนะคะ จบด้วยวรรคส่ง และคำสุดท้ายเนี่ย จะเป็นคำว่าเอ่ยนะคะ อ่ะ <laughs> อ่ะโอเค ซึ่ง มันจะมีสี่วรรคเนี่ย วรรคที่หนึ่ง วรรคที่สอง วรรคที่สาม วรรคที่สี่นะคะ เรียกว่าวรรคสดับ วรรครับ วรรครอง และวรรคส่งนะคะ และวรรคส่งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาจะจบคำว่าเอ่ย หรือที่เรียกกันว่าลงเอยนั่นเองนะคะ สดับเนี่ยไม่มีนะ ของของกรนิราศไม่ไม่มีสดับนะ แต่ให้รู้ว่าเฉยๆให้ให้รู้เฉยๆว่าอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าวรรคสดับนะคะ ของนิราศจะขึ้นต้นด้วยวรรครับ จบด้วยเอ่ยนะคะ เป็นอย่างนี้ อ่ะ ต่อไป นี่เส้นทางอย่างที่ ครูไปทาง Google Map ให้แล้วตะกี้นี้นะคะ ผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราไปทางเรือนะคะ แจวนี่แหละค่ะ ใช้มือแจวนะคะ ไม่มีเครื่องสปีดโบ๊ทไปนะคะ ในสมัยก่อน อ่า แล้วก็อันนี้ เป็นบท อาขยานนะ จะให้นักเรียน ลองไปท่องดู ลองไปอ่านแบบทำนองเสนาะดูซิว่า ได้ไหม เสียงเพราะของเราเนี่ยมันได้ไหมนะคะ ตามลิงก์ YouTube ที่ได้ส่งไปให้นะคะ มาถึงบางธรณีทวีโศก บางธรณีเนี่ยเป็นชื่อสถานที่นะคะ เราถึงสถานีบางธรณีแล้ว ทวีโศกก็คือโศกเศร้า เศร้าแค่ไหนเศร้าแบบทวี เศร้ามากๆนะคะ ยามวิโยกยากใจให้สะอื้นห้ามใจให้สะอื้นไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้นถึง สี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร สี่หมื่นสองแสน คือความลึกความหนาของแผ่นดินค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อจากเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะ ซึ่งสุนทรภู่ก็ หยิบจากอันนั้นมาใส่อันนี้ด้วยนะคะ เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ใครเคราะห์ร้ายอ่ะ สุนทรภู่สิ กายเรา เราก็คือคนแต่งก็คือสุนทรภู่นะคะ อย่างที่บอก ก็รอสองเขาไม่ได้อุปถัมภ์แล้ว เพราะว่าท่านสวรรคตแล้วก็เลย สุนทรภู่ก็เลยอาภัพค่ะ เป็นเคราะห์ร้าย เคราะห์ร้าย เอ่อ เคราะห์ร้ายของเขานะคะ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย พระสุธาหมายถึงแผ่นดินนะคะ ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ โอ้ รู้สึก เจ็บใจเหลือเกิน ไม่มีคนมาอุปถัมภ์แล้วนะคะ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา เนี่ยมีการเปรียบเทียบตนเองให้เหมือนกับนกด้วยว่า ไม่มีที่อยู่นะคะ ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ถึงเกร็ดย่าน อันนี้คือสถานที่นะ เนี่ยถึงสถานีเกร็ดย่านบ้านมอญแล้วนะคะ ผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษา ผู้หญิงมอญเนี่ยเขาจะเกล้าผม วัฒนธรรมเกล้าผมแบบนี้แบบหน้าปกอย่างคนนี้เลย นะคะ เกล้าผมงามๆแบบนี้ เดี๋ยวนี้มอญถอไลจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย แต่เมื่อชาวมอญเนี่ยเขามาอยู่ที่นนทบุรีก็คือเมืองไทยอะค่ะเกาะเกร็ด แน่นอนว่าเขาก็จะหลงลืมวัฒนธรรมของเขานะคะ กลับมาแต่งตัวให้เหมือนชาวไทยนะคะ แบบว่าโดนวัฒนธรรมไทยกลืนหมดนะคะ ผัดหน้าก็คือผัดหน้าผัดตานั่นแหละ จับเขม่าก็คือ นี่เขามีความหมายอยู่ เขม่ารู้จักเขม่าไหมคะ เขม่าก็คือเขม่าควันเลยค่ะ เออ แล้วก็ไอเอาไอควันดำๆตรงนั้นอะที่แบบมันติดอยู่กับหม้ออะหม้อ หม้อหุงข้าวอะสมัยก่อนอะเออผสมกับพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มาลูบผมเพื่อจัดแต่งทรงผมอ่าถือเป็นแฟชั่นสมัยก่อนนะคะเนี่ย โอ้สามัญผันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย ทิ้งวิสัยก็คือทิ้ง ทิ้งวิถีชีวิตค่ะ ก็คือคนมอญทิ้งวิถีชีวิตของตนเอง นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดก็คือจิตใจของเราเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ไม่มีใครที่จะแบบใจเดียว อันนี้อย่างเดียวตลอดไปนะคะ วันนี้เราอาจจะชอบคนนี้เอ่ออีกสามปีเราอาจจะชอบอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ จิตใจเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อ่า อันนี้ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก บางพูดคือชื่อสถานที่ค่ะ เขาชื่อว่าบางพูด เขาก็เลยเอาเรื่องพูดอะ มาแต่งนะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์คนที่พูดดีก็ทำไม มีศักดิ์มีสี เออ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต มีคนที่รัก เออ เราพูดดี พูดเพราะก็จะมีแต่คนรักเรานะคะ นักเรียนเป็นอย่างนั้นไหมคะ ไม่น่าจะใช่นะคะ ดูท่าแล้ว แม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา เออ ถ้าเกิดคนที่พูดไม่ดี ผู้ชั่วเนี่ยก็ทำไม เพื่อนก็จะไม่คบ เออ นะคะ หาเรื่องให้ตนเองนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ยจะดีหรือไม่ดี ส่วนหนึ่งก็มาจากการพูดจานะคะ ต้องพูดดีๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนลองฝึกอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ